ดูดูหลบฝนสิคะ คือแม่อ้อมมันไม่ได้เอาไอติมเข้าไปเสยให้กลับมาถึงใช่ไหมแม่อ้อมก็เหนื่อย ก็หยิบไอติมให้เสร็จก็เลยเข้าไปนอนในห้องน้องต่าย กลับมาจากบ้านยายไปทำงานมา ไม่ลุกค่ะ ปล่อยให้ละลายทิ้งไปซะอย่างนั้นหนึ่งแท่ง ฮะหลบฝน เนี่ยต้องทิ้งเลยดูดิเนี่ย แม่อุตส่าห์เอาไอติมสตรอเบอรี่เนี่ยแม่อุตส่าห์ไม่กินเองนะเอามาให้หลบฝนกิน ดู แค่ไม่เอาไปเสย ดู ดู ดูหมาดื้อ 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 หมาขี้เกียจ เที่ยทิ้งไปเลยนะหลบฝนเนี่ยแม่ต้องทิ้งเลยเนี่ย ฮะ เหมือนอ้วกหมาไหมเนี่ย มันจะต้องทิ้งเลยนะเนี่ย หมดเลย หมดกัน อากาศดีไงคะ วันนี้มันไม่ร้อนอ่ะ อืม ไม่สนใจไม่กิน ลูกนี้แม่กินเองก็หมดเรื่องไปแล้ว ปัดโธ แม่บ่นมีเหลือกตาไปเหลือกตามาด้วยนะ แม่บ่นเนี่ยฮะ ฮะ ดูที่เนี่ยมันเสียของไว้เนี่ย ฮะ ตาสโลสเลสลึมสลือจะนอนอย่างเดียวตาแดงก่ำเลย หลับไง พอแม่เดินออกมาก็เลยลืมตาคือหลับไงนอนจนตาแดงก่ำ โธ่ไอ้อ้วนนี่